วัสดีค่ะ จุ๊บ 59 Auto Car Gallery นะคะ วันนี้จุ๊บมีรถน่าใช้อีกหนึ่งคันมานำเสนอนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Attrage นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี 2018 เนาะ ตัวนี้เป็นกึ่งรถซีดานนะ แต่เป็นแบบ Eco Car นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่ามีออปชันอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ กระจังหน้าแบบ 3 ชั้นนะคะ ตัว Mitsubishi เนาะตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟนะคะ ดวงโตๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้งานใหม่เอี่ยมเลยนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกและตัวไฟ daytime นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นล้อนะคะ ตัวนี้แต่งมาให้แล้ว match กับสีดำมากเลยนะคะ สวยมากเลยน่าใช้นะคะ เหมาะกับวัยรุ่นนะคะ วัยทำงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าคันนี้เป็นรถซีดานที่มีด้านหลังจุของได้เยอะเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ด้านหลังนะคะ ภายในกว้างมากเลย จุของได้เยอะนะคะ บอกแล้วว่าคันนี้เป็นรถกึ่งซีดานน่าใช้มากๆ แถมประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง คันนี้นะคะจะมาในเบาะผ้านะคะ เดิมๆจากโรงงานไม่บุบไม่ยุบไม่บุ๋มสะอาดน่าใช้มากๆเลย คอนโซลหน้าสีดำนะคะ นี่ โครงสร้างใหญ่พร้อมจอทัชสกรีนนะคะ ตัวแอร์นะคะเป็นแบบหมุนนะคะ ปรับได้นะคะง่ายๆเลย พร้อมกับพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction ตัวนี้สามารถกดรับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ อัตโนมัติ เดี๋ยวขอแจ้งโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ทาง 59 Auto นะคะ มีโปรโมชั่นออกรถแค่ 9 บาทนะคะ พร้อมโปรโมชั่นให้อีกเพียบเลย เครดิตดีเอาฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าพนักงานโรงงานรายได้ 15,000 ออกคนเดียวจบนะคะ อยู่จังหวัดไหนไม่สำคัญนะคะ ทางร้านมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่แล้วก็ส่งมอบรถฟรีให้ถึงที่บ้านเลย ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้จุ๊บด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว